สวัสดีครับกลับมาพบกับสล็อตโจ๊กเกอร์ยันหว่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกมเดิมเลย วาใจแพนด้าต่อจากคลิปที่แล้วนะโอเค รอบที่แล้วก็บวกมาประมาณเอ่อ หกพันเนาะโอเครอบนี้ก็จะมา มีทุนอยู่ห้าพัน วันนี้ลองเล่น bet ร้อยดูอารมณ์ดีนะครับผมวันนี้ เพื่อติดนะ เออเมื่อวาน bet ห้าสิบยี่สิบวันนี้ bet ร้อยเอ้า ติดซะงั้นครับผม โอ้แม่เจ้า หญิงยังทำตัวเหมือนเดิมครับผมบอกแล้ววันนี้อารมณ์ดีมากๆเข้าดีมากครับผม เออ เข้าอย่างนี้บ่อยๆยิ้มแป้นเลยครับ อ่าไว้ลองแพนด้ามาได้ครับหนึ่งตัวครับผม สองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวเออเอาดิ วันนี้มาครับดีครับผมแพนด้าดีครับผม อ่าหกตัวแล้ว ยังหกตัวเหมือนเดิม โอ้ ยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่ มาหนึ่งตัวครับผม โอ้ ยังเงียบ ยังเงียบดี แพนด้าจ้ายังเงียบดีครับผม อืม ยังไงเนี่ยเบ็ดร้อยเลยนะนี่อ่ะ อ่า โอ้ เงียบเหงาก็ยังโอเคก็ยังบอกมานิดหน่อย เออเมกะวินรอบสุดท้ายไปดีครับผมน้องไผ่แน่ๆรอบนี้น้องไผ่น้องกบ อ่ะ โอ้โหเอาไงดี ก็ต้องไปต่อสิครับผมวันนี้ไปให้สุด หยุดที่บวกครับผม อ่า ไวไลน์เหมือนเดิม ดูเหรียญเด้งดึงดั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 งไปก่อนนะ จัดไป ปึ้ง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  โอเคยังไงก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสล็อตโจ๊กเกอร์ ยันหว่างเดินละกันนะครับผมรอบนี้ก็จบกันที่ หกพันเก้าสิบ ก็ยังโอเคอยู่ ต้องไปต่อสิครับผม ลงไปต่อไปต่อโอเค รอเบบมาหน่อย อ่ะอ่ายี่เบ็ดยี่สิบ ตักยี่สิบรอบจัดไป วันนี้ไม่รอบมากครับผม ถ้ารอบมากจะเหมือนเมื่อวาน ได้ดีครับผม อ่ะ เหลือเบ็ดสิบละ ยี่สิบรอบจัดไป เพื่อติดอีกรอบหนึ่ง อ่าไม่ติดครับผม งานก่อยเลยทีนี้ อืมเบ็ดสิบรอบ หยอดทีละนิดทีละหน่อยเผื่อติด แม่ไม่ติดไม่มาเลย อืมอ่ะอีกรอบนึงไป ต้องติดนะ โอ้เงียบเหงาครับผม สงสัยจะไม่มาแล้วมั้งเนี่ย อ๋อไปอีกรอบนึง ไม่มาแล้วไปแล้วนะเนี่ยถอยแล้วนะ เออไม่มาแล้วมั้งเนี่ยสงสัยเงียบกริบ อืม โอ้สงสัยจะไม่มาแล้วจริงๆ อืม โอ้ยพอประมาณแค่นี้ดีกว่าถ้างั้นอ่ะ ไม่อยากจะมาละอ่า แหม่เรียกว่าจะเข้าส่งท้ายซะหน่อย โอเคยังไงก็ลืมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้ว ชวนเพื่อนมาดูเยอะนะครับผมคลิปนี้ นะโอเค เป็นเกมที่แบบโอ้มันสดจริงๆสองวันบวกมาเป็นหมื่น พูดเลยนะโอเค ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ